สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับออนอีกแล้วนะคะ กับช่อง HomeCooking by Orn ค่ะ วันนี้ออนจะพาทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ทำง่ายๆใน ห้า นาทีเลยค่ะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็นำกระเทียมกับพริกไทยดำนะคะ มาตำให้ละเอียดค่ะ พริกไทยก็ประมาณ สิบ เม็ดนะคะ กระเทียมก็กลีบใหญ่ๆเลยค่ะ หนึ่งกลีบ ตำให้แหลกให้ละเอียดดีนะคะ แล้วเราจะนำไปหมักกับเนื้อหมูของเราค่ะ พอตำกระเทียมพริกไทยแหลกละเอียดดีแล้วนะคะ นำมาหมักกับหมูนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้ออนก็จะปรุงด้วย น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำมันกระเทียม อันนี้จะเพิ่มความหอมแล้วก็หอมของกระเทียม น้ำมันกระเทียมนะคะ แล้วก็มีผงไก่เล็กน้อย แล้วก็มีน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ตามมาด้วยผงขมิ้นค่ะ เพิ่มสีสันให้สวยงามนะคะ เราก็คนเนื้อหมูให้เข้ากับเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นะคะ คนให้เข้ากันดีนวดไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดแรปไว้นะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หมักไว้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำมาทอดกันทีหลังนะคะ แล้ววันนี้ออนจะเสิร์ฟกับไข่ดาวค่ะ เราก็มาทอดไข่ดาวรอกันก่อนนะคะ การทอดไข่ดาวก็ง่ายๆเลยค่ะ ทอดแบบ Sunny side up ก็คือด้านเดียวนะคะ สุกแล้วค่ะ ไข่เหลือง ไข่แดงเยิ้มๆ เราก็รอเอาไว้เสิร์ฟกับหมูทอดนะคะ ต่อมาเราจะมาทอดหมูกันค่ะ หมูเราหมักไว้แล้วนะคะ สามสิบ นาทีได้เวลาทอดแล้วค่ะ ก็นำมาทอดน้ำมันร้อนๆนะคะ ไฟกลางค่ะ ก็ทอดไปนะคะ แล้วก็พอมันเหลืองแล้วก็เราก็จะกลับ พลิกด้านทอดอีกด้านหนึ่งค่ะ เราจะไม่ทอดหมูนานเกินไปนะคะ ไม่เช่นนั้นเนื้อหมูจะแข็งกระด้างไม่อร่อยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันจัดเสิร์ฟได้ เห็นไหมคะ สีสันหน้าตา เหลืองหอมน่ารับประทานเลยค่ะ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ ไข่ดาวที่เราทอดไว้เมื่อกี้ มีผักต้มแหนมด้วยก็ดีค่ะ เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ พริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกแล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ อันนี้เด็ดเลยค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำ หมูทอดกระเทียมพริกไทย ง่ายๆภายใน ห้า นาทีค่ะ ก็ได้ทานแล้วค่ะ ค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออนด้วยนะคะ และกลับมาพบกับออนใหม่ได้นะคะ ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย